สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาสอนโหลด ไม่ใช่สิ สอนลง mod เกม GTA san ออนไลน์นะครับ แบบเป็นเซิร์ฟ Iron Man ซิ่งตัวนี้นะครับผม เนี่ย ตัวนี้ โอเค เราต้องมี 3 แอปนี้นะครับ ZArchiver แล้วก็GTA Rim 2 แล้วก็ TXD2 นะครับผม โอเคเนาะ อันดับแรกให้เราเข้า YouTube ไปโหลดตัว mod ที่เราต้องการนะครับ แล้วเราโหลดเสร็จเข้ามาในแอป ZArchiver แล้วก็ตามหาไฟล์ที่เราเก็บไว้ ของผมเก็บไว้ในไฟล์ดาวน์โหลดนะครับผม โอเค นี่ ของผมก็จะเป็น คันไหนวะ แป๊บนึงนะทุกคน ของผมเป็นคันนี้นะครับผม เนี่ยอินโดชิง เนี่ยจะเป็นอันนี้ จะเป็นตัวนี้นะครับทุกคน เป็นตัวนี้ โอเคให้เรากดไป แล้วก็กดอันที่สองนะครับ ของผมกดแล้วก็จะออกมาเป็นตัวนี้เลย ให้เรากดเข้าไปนะครับ นี่ของผมก็จะมีตัวนี้เป็นพวกสีรถอะไรพวกนี้แหละ แล้วก็อันนี้ เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลิงก์รถนั่นแหละ โอเค เราเข้าคันอันนี้ไว้แล้วเราก็ออกไปนะครับ เข้าแอปนี้นะครับ GTA IMG2 นะครับ โหลดได้ตาม YouTube นะครับ ใน Play Store จะสามารถโหลดได้แค่มือถือ Android รุ่นเก่านะครับ ของผมรุ่นใหม่โหลดไม่ได้ ผมต้องไปโหลดใน GT เอ้ยไม่ใช่โหลดใน YouTube เข้ามาในหน้านี้แล้วเราก็กด Android นะครับ นี่ตัวนี้ นี่ทุกคน ตัวนี้ ตัวเนี้ย Android แล้วก็จริงๆทุกคนสามารถกดเข้าไปใน Data ได้นะครับ แต่ของผมกดไม่ได้ไง ผมก็เลยต้องแตกมาเป็นลิงก์ไฟล์ตัวนี้ ปึ๊บ Iron Man Sing แล้วก็ TXD2 แล้วก็ตัวนี้นะครับ GTA 3 IMG แล้วก็พิมพ์ NRG นี่เจอแล้ว มันจะตรงกับ นี่ตัวนี้นะครับผม ตรงกับตัวนี้ แล้วก็กดแช่ตรงนี้ ตรงข้างล่าง NRG 500 DF กดแช่แล้วก็กดตัวที่2นะครับ แล้วก็กดกลับไปเลย มาหน้านี้แล้วก็เข้าดาวน์โหลด เข้าไปตรงไฟล์ Indo Change นะครับ อันนี้ แล้วก็กดไปตรงนี้ NRG 500 นี่ ปึ๊บ รอแป๊บนึงนะครับผม ยังไม่สอนโหลดนะครับทุกคน สอนลงมอดเฉยๆ ก็รอหน่อย นี่แค่นี้ แล้วเราก็ออกมาเข้าแอปนี้นะครับ ขั้นตอนก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็กดตรงรูปแผ่นกระดาษตรงนี้นะครับ แล้วก็กด จริงๆมันจะเป็น เดี๋ยวดิ นี่มันจะมาหน้านี้นะครับ ให้ทุกคน กด GTA 3เนี่ยจากตรงนี้ ปุ๊บนี่ก็จะมีแบบนี้ แล้วก็กดติ๊กถูก กด สีฟ้าข้างล่างนะครับทุกคน นี่ มาหน้านี้ กดรูปบวก กดอันแรกเลย แล้วก็กดอันที่2ตรงไฟล์ตรงนี้นะครับนี่ ปุ๊บ แล้วก็แล้วให้เรา มันจะอยู่หน้านี้ให้เรา หา ไฟล์ที่เราเก็บไว้นะครับ ที่เราแตกมาแล้วอะอินโดชีของผมก็จะอยู่ตรงนี้ นี่เรากดเข้ามาเป็นพวกสีอะไรประมาณนี้แหละ ก็กดทีนี้ครับทุกคนเนี่ยตัวข้างบนมุมขวาเห็นไหมที่ผมวงให้ดูเป็นรูปสี่เหลี่ยม ปุ๊บ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็กดติ๊กถูกไปเลยครับ ปุ๊บ แล้วก็กดโอเคข้างล่าง เอานะครับรอมันเต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนมันเต็มเลยแล้วกัน มาทุกคนเต็มละ นี่แล้วก็กดโอเค แล้วก็กด ทิ้งให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เข้าเกมดู เราจำไว้ด้วยรถเราลงไปมันเป็นตัวของตัวไหน ของผมก็จะเป็น NRG 500 DFF เนาะ กดเริ่มเกมเลยครับ Iron Man Sing รอแป๊บนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวรอมัน โอเคทุกคน มา ผมใส่รหัสแป๊บนึง โอ เค ได้แล้ว แล้วก็ไปนะครับ ไปลองดูรถก่อน ว่ามันจะติดไหม ถ้าไม่ติดก็ลงใหม่เหมือนเดิมอีกรอบนะครับ ออกไปดิ
ในที่สุดแม่งก็ตายเหี้ย
เสียงดังจัดเลยทุกคน อันนี้ผมเบาเสียงแล้วนะลดเสียงแล้ว แต่เวลาคนเปิดไมค์คุยกันมันจะเสียงดังแบบนี้แหละ อุ้ยดังจัด นี่ แล้วก็มาดูรถ ของเราที่เราลงไปจะเป็น NRG 500นะครับ นี่ตัวแรกเลย แต่ของบางคนก็จะเป็น นี้ตัวนี้ อีกของบางคนก็จะเป็นตัวนี้ หรือตัวนี้นะครับผม แต่ของผมเป็นนั้นแรกเลย เนาะ โอ้โหเซิร์ฟหลุดอีก เดี๋ยวนะทุกคน ทุกคนดูมันก็จะเป็น ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้อึ๊บ ก็จะได้ แบบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ สีอะไรก็ลงครบหมดทุกอย่างนะครับผม เนี่ยเอามาดู คนดูนะครับผม เนี่ย มันก็ ครบหมดทุกอย่างนะ ตามใน YouTube เลย เนี่ย ทุกคนดูดิ อย่างสวยอะบอกเลยทรงเชียงอินโด บ้า โอ้โหเรียบร้อยฮะตกน้ำ โอเคครับทุกคนสำหรับ วันนี้ก็ มีเพียงแค่นี้แหละนะครับผม ขึ้นจากน้ำให้ได้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนฝาก กดติดตามด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ